Hello everybody. Today I have a show some magic trick. This one I have tissue. Oh no, no, no. Paper. Paper. I have to this one. Show is empty in my hand. This is paper. I show some magic trick. 1, 2, 3, 4, 5, and a little bit. But this one, I like to small a little bit. This one is, I don't like this one. I will show some magic. I have to show like this, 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 and this one. You can see just a little bit. I have to push inside like this. 1, 2, and 3. You can see this bill 100 baht. This one show you is empty in my hand, is empty in my hand. 100 baht. Bye. <laughs> โอเคครับ สิ่งที่เราควรจะมีนะครับ ก็คือผมจะมีนิ้วปลอมอันหนึ่ง แล้วก็กระดาษอะไรก็ได้ กระดาษทิชชู่ก็ได้ใบเสร็จก็ได้นะครับ แล้วก็แบงค์นะครับ วิธีการ set up นะ เดี๋ยวผม set up ให้ดู แบงค์เนี่ย เดี๋ยวผมเอาไว้วางนี้ก่อน แบงค์เนี่ยพับให้เล็กที่สุดนะ แบบนี้นะครับ แล้วก็พับอีก แบบนี้นะ เสร็จแล้วจะพับทางนี้ก็ได้ หรือทางนี้ก็ได้ ได้หมดเลยนะครับ ผมจะพับทางนี้นะ แล้วก็บีบให้มันนิ่มๆนิดหนึ่ง ใส่เข้าไปทรงนี้นะครับ นี่นะ ใส่เข้าไป แล้วก็เอานิ้วยัดเข้าไปครับ นี่คือการ set up เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เวลาเราโชว์แบบนี้นะ โอเคนะ ไม่โชว์แบบนี้ โชว์แบบนี้ไม่ได้ ต้องโชว์แบบประมาณ เอานิ้วอะนิ้วชี้ นิ้วโป้งเนี่ยชี้ไป พยายามชี้ไปในระดับสายตาของผู้ชมนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ก็คือเวลาเราเล่นเราจะพับไงก็ได้ เราก็จะเด็ดนะครับ กระดาษทิชชู่ก็ได้ หรือบิลหรืออะไรก็ได้ ใบเสร็จก็ได้ ได้หมดเลยนะครับ เราพับอย่างนี้ คือพับยังไงก็ได้ให้มันเล็กอะครับ นี่ฮะ พับไปเลยฮะ พับไปเล็กๆเลยครับผม นี่ครับผม พับอีกก็ได้นะ ก็คือให้มันเล็กที่สุดอะครับ โชว์นะครับ โชว์แบบนี้ ในมุมมองของคนข้างหน้ามองไม่เห็นหรอกครับ แล้วก็เราก็ใช้มือนะครับ ดึงแบงค์เราออกมา เห็นไหมครับดึงแบงค์เราออกมาแล้วก็ยัดกระดาษทิชชู่ไปแทนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ทำอย่างนี้ คนมองจากข้างหน้าเห็นชัดเจนเลยครับว่า กระดาษ เปลี่ยนเป็นแบงค์ และเราสามารถเคลียร์ได้ ซ้าย ขวา แต่อันเนี้ย พยายามชี้ไป ฝั่ง ระดับสายตาของผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผู้ชมก็จะมองไม่เห็น นะครับผมโอเคนะเดี๋ยวผมจะเล่นหน้ากล้องให้ดูนะครับ ตอนนี้เรามี ตอนนี้ก็จะบอกว่าเรามีกระดาษหรือใบเสร็จก็ได้หรือกระดาษทิชชู่ก็ได้ได้หมดเลยนะครับ ทำนี้เราก็พับเลยนะครับโชว์แล้วก็โชว์นะครับพยายามโชว์แล้วก็ จี้ไปในสายตาผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูมือผมไม่มีอะไรนะครับดูดีๆนะ ผมจะพับไปเล็กๆเรื่อยๆนะครับผมแบบนี้นะครับนี่ฮะ เห็นนะครับว่าเป็นกระดาษนะพับเองพับเลยไม่ต้องกลัวนะครับพับเล็ก แล้วก็โชว์นี่ครับผมกดเข้าไปนะ กดเข้าไปแล้วก็เสียบมันเข้าไปครับผม ระหว่างนี้เห็นไหมเสียบเข้าไปนะ แล้วก็มือมานะครับ นี่ฮะโชว์มือนะครับเห็นไหม ผมโชว์ฝั่งนี้ไม่มีแต่ผมต้องโชว์ท่านี้เหมือนกันนะครับโชว์ ก็คืออยู่นะโชว์แล้วก็โชว์ไม่มีอะไรนะครับ เห็นไหมครับผมแล้วยื่นให้ผู้ชมจับได้เลยนะแบงค์ร้อยเนี่ย นะครับผมแต่ส่วนมากผมจะเล่นแบงค์พันเป็นแบงค์20นะก็ยืมแบงค์พันของผู้ชมมา แล้วก็มาเล่นเป็นแบงค์20นะครับผมโอเคไหม นี่เจ๋งถือว่าเจ๋งเหมือนกันนะครับง่ายมากนะครับผมบอกแล้วว่าอันเนี้ย ใครก็เล่นได้นะครับผม โอเคครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ